สวัสดีค่ะนักเรียน ขอนำเข้าสู่บทเรียน ในวิชาวิทยาการคำนวณ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ จะต่อเนื่องคือเป็นหน่วยที่สองในเรื่องการออกแบบโปรแกรมอย่างง่าย ก่อนอื่นเลย บทที่สี่นี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีการสร้างนิทานก่อนนะคะ ว่าการสร้างนิทานแบบง่ายสำหรับการคิดแบบเป็นขั้นตอนในระดับชั้นป สี่ ของเรานั้นจะมีหลักการอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ทฤษฎีง่ายๆกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะลงมือการเขียนโปรแกรมนะคะ ทฤษฎีง่ายๆนะคะ ในการเริ่มสร้างนิทานในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นี้นะคะ คุณครูจะขอแนะนำนักเรียนในเรื่องการใช้จินตนาการนะคะ ที่เราจะเขียนลงไปเพื่อให้เกิดความสนุกสนานนะคะ อีกทั้งนิทานที่นักเรียนคิดจะต้องมีคุณธรรม มีคติสอนใจ แง่คิดและมุมต่างๆกับผู้อ่านด้วยนะคะ หลักๆคือองค์ประกอบของนิทานง่ายๆนะคะ หนึ่ง เราจะต้องทำไมคะ ต้องมีสาระของเรื่องนะคะ นักเรียน ง่ายๆ แนวคิดของนิทานไม่ต้องยุ่งยากมากนะคะ สำหรับในระดับชั้นป สี่ ของเรานะคะ อีกทั้งโครงเรื่องของนิทานกระทัดรัด ไม่ซับซ้อนนะคะ และสามารถลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังได้ชัดเจนนะคะ อีกทั้งตัวละครไม่ควรมีหลายตัวนะคะ เป็นเรื่องสั้นๆ น่าอ่านนะคะ อย่างเช่น คน สัตว์ หรือนางฟ้าเทพเจ้านะคะ ที่นักเรียนสามารถใช้จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์คิดออกมานะคะ จากนั้นฉากนักเรียนควรเป็นจินตนาการเกี่ยวกับท้องเรื่องให้สอดคล้องกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่นักเรียนแต่งขึ้นมานั่นเองนะคะ พร้อมทั้งถ้อยคำบทสนทนาต่างๆ ต้องเป็นภาษาที่กะทัดรัดเข้าใจง่าย ที่สำคัญต้องสนุกสนานชวนให้ผู้อ่านนั้นอยากจะอ่านและติดตามเนื้อเรื่องนะคะ ที่สำคัญนักเรียนจะต้องมีคติสอนใจเกี่ยวกับนิทานที่นักเรียนแต่งขึ้นมาด้วย จะทำให้เห็นมุมมองของ ข้อคิดเกี่ยวกับชีวิตคุณธรรมสามารถปลูกฝังแก่ผู้อ่านทุกๆคนได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้ว วัยในระดับของนักเรียนอาจจะเป็นวัยผู้เยาว์นั่นเองนะคะ มักจะสามารถอ่านและวิเคราะห์ในเนื้อเรื่องได้อย่างง่ายดายไม่ซับซ้อนนะคะ แต่ตัวอย่างที่คุณครูจะยกให้ดูในตัวอย่างต่อไปนี้นั่นก็คือนิทานเกี่ยวกับเรื่องชาวนากับงูเห่านะคะ อันนี้คุณครูจะแต่งขึ้นมาให้นักเรียนทราบคร่าวๆว่าลักษณะการแต่งนิทานนั้นไม่ควรซับซ้อนยาวจนเกินไป ที่สำคัญเราต้องมีคติสอนใจให้กับผู้อ่านด้วย เพื่อปลูกฝังคุณธรรมไปในตัวนั่นเองนะคะ นักเรียนคะ สมมุติว่าคุณครูให้นักเรียนทุกคนแต่งนิทานคนละหนึ่งเรื่องนะคะ โดยให้เขียนใส่กระดาษนะคะ คนละหนึ่งแผ่น โดยข้อความอาจจะไม่มากนะคะ เอาสัก สี่ถึงห้า บรรทัดนะคะ ใช้ภาษาให้กระทัดรัดนะคะ ไม่ต้องใช้ภาษาที่กำกวมนะคะ เอาแบบชัดเจนง่ายๆนะคะ เอาสมมุติยกตัวอย่างให้ดูนะคะ สมมุติเช่น นิทานเรื่องชาวนากับงูเห่า อ่า คุณครูก็จะคิดและก็เขียนลงไปในกระดาษนะคะ อย่างเช่น ชาวนาคนหนึ่งออกไปทำงานในตอนฤดูหนาว เขาพบงูนอนแข็ง ใกล้ตายอยู่ระหว่างทาง ด้วยความสงสาร เขาจึงอุ้มมันไว้ในอ้อมแขน เพื่อให้มันหายหนาว เมื่องูมีเรี่ยวแรงขึ้น มันสะบัดตัวออกจากชาวนา และกัดเข้าที่คอของชาวนา ชาวนาทนพิษงูไม่ไหว จึงสิ้นใจตายที่ตรงนั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทำคุณกับคนพาล รั้งแต่เป็นภัย นักเรียนเห็นไหมคะ การแต่งนิทานโดยใช้จินตนาการของตัวเองนะคะ เอาสั้นๆกะทัดรัด คนอ่านอีกฝ่ายหนึ่งสามารถเข้าใจได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนสามารถวิเคราะห์คิดและใช้จินตนาการของตัวเองนะคะ เขียนลงไปในกระดาษนะคะ และส่งทุกคนนะคะ เอาเป็นว่าการเขียนนิทานเราจะเริ่มต้นโดยการใช้จินตนาการและความคิดและภาษาที่เราใช้นะคะ เพื่อให้อีกฝ่ายสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ถูกต้องไหมคะ เอาเป็นว่า หลังจากที่นักเรียนส่งกระดาษเสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียน ลองคิดตามว่าเราสามารถใช้ภาษาได้ตรงตามที่เราได้เรียนผ่านมาในเรื่องของอัลกอริทึมหรือไม่ นั่นก็คือการคิดแบบมีขั้นตอนนั่นเองนะคะ คำศัพท์เทคโนโลยีน่ารู้ Computer Network แปลว่า เครือข่ายคอมพิวเตอร์ Electronic Mail แปลว่า ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ Internet แปลว่า อินเทอร์เน็ต Search แปลว่า ค้นหาข้อมูล Social Network แปลว่า เครือข่ายสังคมออนไลน์ คุณครูขอฝากคำศัพท์ท้ายบทเรียนในหน่วยที่สองนี้ ให้นักเรียนฝึกอ่าน ฝึกสะกดคำ และฝึกแปลด้วยนะคะ เพื่อความแม่นยำในการสอบเก็บคะแนน ในหน่วยที่สอง และตามรายจุดประสงค์นะคะ หมั่นฝึกทบทวนบทเรียนทุกครั้งที่เราเรียนผ่านไปแล้ว เพื่อประโยชน์ของนักเรียนนะคะ คุณครูขอฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ